อันนี้คือ ทางขึ้น ทางขึ้นนะ โอ้ ทางขึ้นก็เป็นตะตกแอบเธอได้เอ้ย มันนั่งผู้
ก็ขึ้นทางพีเนาะ จังมันโจ้ เกิดเป็นคน
อ้าว
มันตายกันถือกล้องอยู่ระเบิด
นั่นนะ นี่ตายยังเพิ่น ตายยังถือกล้องอยู่โอ้ย โอ้โห แรกกระบุ่ม โอ้ย โอ้ย ไม่เตียงระวังเลย
ระวังเลยมั้ง
คือมันมาทางนั้น ว่าแต่เขาปึกพระพุทธเจ้าเขาไปขึ้นทางนึงเลยเฮ้ย
ว้ายคนมันจะได้ก็ขึ้นทางง่ายเพื่อหรือปีนพักกระโดด
โอ้ไปแล้วเพื่อได้ผักหวานแล้วก็สาธุ สาธุ สาธุ โอ้ย ไปเสียเฮงก็ซอยซอยโอ้ย เต็ง ดกเลยเต็ง ว่าเห็นเขายอดผักหวาน
บ้าบ่
เอา เข้ามากันเอาดินบ่เต็ง บ่ยอดอะสะ อันตรายบ่ ไม่น่าใช่
จ้องกล้องเบิ่ง
อย่าเว้าน่ะ ยอดมันน่ะ ว่าแล้ว มีแต่ลาย โอ้ย
ไปเลยผู้โกหกกัน
ผู้ป้าเจ๊ของหวานทั้งหมด
ผู้โกหกกัน
ผู้ น่ะ ดอกมันน่ะ
ผู้มันโกหก
ป้าถ้าละสั่งว่ามันมีได้ก็ให้แนมเห็นแต่ดอกก็แต่ พระเจ้าสามหาว ไปขึ้น ขึ้นไปแล้วยังไงได้บ่แพ้ดอกมันนะ ไปไปไป ขออยากขึ้นต้นผักหวานก่อนนะคะ
โกหกกันเฮ้ย
อยู่ข้างบนสูง
ปีนเบิ่งบัด
ได้เท่านี้นะคะ เต้งหาห้างเข้ามาส้มนี่เต้ง หาห้างเข้ามาส้ม กันเอาเสื้อเฮานั่นนี่นะ เฮานั่นนี่เลยเต้งเลย เสื้อเฮานั่นนี่แหละ เฮาในข้อนี่แหละ มาหากันย่างก่อน ต้องย่างก่อน เพื่อนย่างทีหลัง ไปเร็ว
บ่ได้รู้จักทาง
เออ กันรู้จักทางอยู่ไป ย่างทีหลังกันยังวะ
เจ้าย้านบ่
มีแต่ย้านล่ะ
มาห้างเพิ่นน่ะ
เออ โล
นะ ตาทั่วเนาะ
เดี๋ยวกันย่างก่อนเฮ้ย เอาน้ำ My God โอ้ น้ำคือหลายเด้อเฮ้ย เออ เออ เนื้อหางมดส้มน่ะ เออ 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 เจ็บแท้ สิเลอ ฮะ หางมดส้มบ่ อยู่สิเลอ กกไม้แดงน่ะ ต่ำอยู่บ่ เห็นเหรอซะ
ไม้ต่อยแล้ว
ฮะ สิเลอ อยู่กกไม้เป่าบ่ ไม่ใช่หิมะ บ่ แย่อยู่บ่ซะ
เบอร์มันหาวแล้วสองครั้ง
แย่อยู่บ่
แย่อยู่
ไปเบิ่งไป
ไม่แย่ไม่ได้นะ กกนั่นน่ะ ข้ามไปเป้าไปกกเดียวนึง
บ่ แล้วสิเราสมัยแย่เฮาน่ะมีได้บ่
ได้อยู่ มีได้เล็กโต
เฮาก็เลยได้แบะไม้ก็ต้องเตื้อเพิ่นนะเฮ้ย มาจ้ะ มือเด้ ต้นนี้น่ะได้อยู่บ่ ไม่ได้ เออ ดีดหน่อยตา โอ้ เจ็บเด้ ไม้ดีดหน่อยตาเฮ้ย โอ้ย ยังสลายหลาย ขึ้นมา เจ็บหน่อยตาเด้ จักไปจับนั่นแล้วมันก็ดี ว้าเต็ง ว้านั่น เต็งห้างใหญ่เลย ต่ำๆด้วย เอายังไงดี
แล้วอยากได้ไอ้
ว้าย
มันจะห้างแล้ว
ทุกคน ว้านี่ไหมนี่เฮ้ยได้ไหมเดี๋ยวเฮ้ยไข่มดแดง ไข่มดแดงรังโตๆ อ้าวก็ไม่เห็นสิเฮ้ย กล้องมันมูบ่
กล้องที่แดดส่อง
หรือมันย้อนแสง มาดูมาดู
แล้วแม่มาไหมเลย
นี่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 
จะมาไข่ตุ้งรถฮักแก๊กกัน
นี่นี่มา มาละมัดก็อย่างเฮอนี่มา เดี๋ยวเอ้ยแง่เอง เจ้าโซ่ฝีมือแล้วไม่ผ่าน
จึงก็ไม่ผ่านก็ได้แง่ลายก็เท่าดำ
เนี่ยสลายที่มาถื
ยานเราแง่ไข่ตกปุกปักหั่นดอก
ป้า
อีห่างหนึงก็บ่
เห็นอยู่ เนาะ เนาะสองห้างอ๋อสามห้างเฮ้ย ว้าย
โดดมาขาย
เอาหนูรู้นี่นะแย่หนูรู้ น่ะ อ๋อคุณละเฮะหมานคักแท้มันนี่น่ะ มัน เอาห้างนี้ก่อนบ่เฮ้ยหรือว่าเอาห้างนั้นผม
เขาแง่
ห้างนั้นน่ะเอาไม่ได้บ่
ห้างเลย
น่ะ
ต้องหาทางเลย
เอานี่
ว่างเว้นโทรศัพท์นะโอ้ย
ให้ยังหายกันไหมเหอะอย่าทิมไหลไข่มันก็แตะเลยเนาะ
ว่างเว้นไม่รู้บ่ปิงนู่นนี่
มีหมายถึงไข่มดส้มไหม
ไข่มดส้มมาแล้วก็ว่างกับต้มไม้นี่
โอ้ห้างใหญ่เฮ้ย ห้างเตือนน่ะไม่ได้บ่เต็ง
เราก็มาเหยียบก้นมันต้นนี้ก็แง่มีอะไรกัน
เข้าเด๋ถ้าไม่ได้บ่
แต่ไม่ได้อยู่แล้วกันมีแง่
ถ้าไม่ได้ปัญญาบ่
ชีวิตยังดีเนาะชีวิตยังมีค่าธรรมชาติไข่มดส้มกินหน้าผา
ไม่เป็นแง่เลยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาสองห้างมันไปก่อนมา
ผสมกันเลย ลีลา ถึงอยู่จะด้วย
โอ้ย พันปานนั้นนะเธอจังเอาไม่ถึง พอแล้ว
ทางหาเจอผมได้เนาะ
เจอก็เอาบ่
เบิด
พันเนี่ยได้สะเจอน่ะ
เออ
เนี่ยข้างเรื่องสะก้อนนี่ เอาสั้นๆแน่ มันหอดอยู่ ยังก็เห็นนี่ก็ วับวับ จุบจุบจุบ
นี่ก็กระตัดทิ้ง ยาวโพดจ้ะ
นี่มาอยู่ดอก พอดีดอก มา มัดก่อน
นี่ห้างน้อยเลย ห้างนี้เป็นหินนะ นี่ห้างน้อยเหรอวะ
ห้างน้อยเลย
นี่นะ
ห้างน้อยห้างใหญ่เลยนะ
มันจมกัดกันแล้วแม่งไม่ได้แงกอะ ทั้งเอาไปไข่มันจมนะ เฮ้ย ได้ผักหวานเฉย มามีแกงกะ มาขมืดกะ ได้อีกทีเดียว มันบ่ต้มก็หลาย ไข่ขี้ดินมันแย่ก่อนแล้วบ่
สงสัย
แย่มันก็ไม่ได้แล้ว มันหาวประกอบห้างเก่าแล้ว แล้วก็ไม้แง่ก็ได้นะ เฮ็ดงามอย่างดี
เหรอ ก็จะสาดที่แล้ว
พอแง่สาดที่แล้ว แล้วมันตกลงที่ดินมันมีโหด หนังเดิมดีกว่า หรือว่าห้างมันตกลงที่ดินนั่นแหละ
โอ้ นักที่บอก อ๋อ นัก อ๋อ ติ๊ง อ๋อ ติ๊ง ติ๊ง ติ๊ง